ครับผมวันนี้ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดีวันอังคารนะครับผม เดือนกรกฎาคมวันที่ 3นะครับ เจ้าคูอ่างคูเบิ้ลสายมาเลนะครับ ตอนนี้ก็ฟักอยู่อีกคู่นะครับผม ฟักอยู่อีกคู่นะครับ ตอนนี้ได้ทายาทไปประมาณ 6 ชุดได้แล้วครับ แล้วก็มีที่ทีมงานจองไว้ 3 คู่นะครับ จองไว้แต่หลุดจองทั้งหมดครับผม จองไว้แต่ไม่เอานะครับผม ผมก็เหมือนถ้าใครต้องการก็จัดได้เลยนะครับผม นี่ก็ยังฟักอยู่อีกคู่นะครับ เป็นมาเลสายอ่าง มีหนุนอ่าง มีเบิ้ลด้วย ใครชอบคูอ่างก็จัดเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นสายกุกนะครับ 12 กุกตัวนี้ มีเบิ้ล 2-3 คำนะครับ เดี๋ยวปีหน้าจะได้ชมลูกๆออกมาเล่นบนลานดินนะครับ ใครสนใจไม่ผิดหวังแน่นะครับผม ชุดนี้ เดี๋ยวผมเอาไปให้ชมลูกๆนะครับ ที่หลุดจองนะครับ นี่ก็เป็นลูกๆที่หลุดจองนะครับ สองเจ้านะครับ ที่หลุดจองนะครับ และอีกเจ้าหนึ่งเป็นของพี่ชายจากชลบุรีนะครับ ชุดนี้ที่เอาไปแล้ว เจ้าแรกที่เอาไปคูอ่างหลายคำเลยครับผม คูอ่างเกือบตลอด ลูกชุดแรก แล้วก็มีที่พี่ที่ชลบุรีก็มีคูมาบ้างแล้วก็อ่าง 3-4 คำ เดี๋ยวมันก็จะอ่างขึ้นไปอีกครับผม เป็นมาเลสายอ่างนะครับ มีเบิ้ลด้วยครับชุดนี้ สวยๆรอๆครับผม ส่งไปก็ 4-5 เจ้าแล้วนะครับ ชุดนี้ก็หลุดจองนะครับ ท่านใดสนใจก็สะกิดมาได้นะครับผม รอๆครับผม
ไอ้หนูผมใกล้อะไร
ใต้หนับเข้า พอดีชุดนี้ก็ออกพอดีเลยครับผม เผื่อท่านไหนสนใจนะครับผม อย่าช้าอยู่นะครับ เดี๋ยวไม่ทันคิวนะครับผม ผมก็ว่าจะจับแยกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วนะครับ เพราะผสมอยู่ 3-4 เดือนแล้วครับ เดี๋ยวมันจะหมดเชื้อ ต้องแยกออกมาบำรุงใหม่สักครั้ง รอๆครับผม ถ้าใครจะเอาไม่ต้องจองครับผม พร้อมส่งครับ รอทุกชุดเลยครับผม ถ้าใครสนใจก็รีบๆเลยนะครับผม เด็ดๆแน่ครับชุดนี้ ปีหน้ารอชมลูกๆสายอ่างสายเบิ้ลตัวเมียก็อ่างตลอดนะครับผม นี่ก็นอนฟักไข่อยู่2ลูก มีลีลาเดินสวยงามนะครับตัวนี้อ่างตลอดนะครับตัวนี้ มี เรียกอ่างสับอ่างนะครับผม ถ้าใครสนใจก็จัดเลยนะครับผม โทรมาได้นะครับที่เบอร์ 098-3479829 นะครับผม ปำบางแก้วใต้ ถ้าชอบก็จัดเลยนะครับอย่าช้าอยู่เดี๋ยวไม่ทันรอบ ครับวันนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ